5995 นิยามสั้นๆของตัวเลขนี้คือความเจริญก้าวหน้า ตัวเลขนี้บอกคุณถึงความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ มีโชคลาภแบบไม่คาดฝันอยู่เนืองๆ มีสติปัญญาและไหวพริบดี ความสามารถในการติดต่อประสานงานโดยเฉพาะกับต่างประเทศ ความสามารถในด้านภาษาต่างประเทศ ความชื่นชอบในการทำบุญสุนทาน การมีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การมีลางสังหรณ์ และการมีสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงดี ซึ่งคนที่ได้เลขนี้จะเหมาะกับการทำงานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนำเข้าหรือส่งออก การทำงานทุกสาขาอาชีพที่ต่างแดน ตัวเลข 5665 นิยามสั้นๆของตัวเลขนี้คือ โชคลาภวาสนา ตัวเลขบอกคุณถึงความมีโชคลาภในด้านการเงินและความรัก ความสามารถในการหาเงินหลายทางในเวลาเดียวกัน การหมุนเงินคล่องตัว ความสามารถในการพูดเพื่อสร้างเม็ดเงิน การมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ การประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว การมีความคิดสร้างสรรค์ และหัวบุกเบิกในการทำสิ่งใหม่ๆ ความสามารถในการจัดการและประสานงาน ความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การรู้เท่าทันผู้อื่น ความรู้ ความเข้าใจทั้งในทางโลกและทางธรรม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ความมีเสน่ห์ เป็นคนมีความรอบคอบ มีคนรอบข้างรักใคร่เมตตา และความรักสดชื่นสมหวัง ไม่น่าแปลกใจเลยที่ใครต่อใครมักหาเลข 5665 มาไว้ใช้ดูดเงินดูดโชคลาภเข้ามา